ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามาพลิกโฉมทุกอย่างเลยนะครับ การศึกษาเองก็เหมือนกัน แล้วในฐานะนักการศึกษาเนี่ยจะปรับตัวยังไงดีล่ะ เพื่อรับมือกับคลื่นของการเปลี่ยนแปลงนี้ วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ และนี่แหละครับคือคำถามตั้งต้นที่สำคัญมากๆเลย คือพอความรู้มันไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนอีกต่อไปแล้วเนี่ย รูปแบบการสอนแบบเดิมๆที่เคยได้ผลมาตลอดเนี่ยมันจะยังเป็นคำตอบสำหรับอนาคตอยู่หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เราต้องมาคิดกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการศึกษาจริง ๆ ที่เทคโนโลยีเนี่ยไม่ใช่แค่เครื่องมือเสริมอีกต่อไปแล้วนะ แต่กลายเป็นตัวกำหนดทิศทางแล้วก็สร้างกฎเกณฑ์ใหม่ ๆ ขึ้นมา ที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวตามให้ทัน รูปแบบการสอนที่ครูเป็นศูนย์กลางนะครับ แล้วก็คอยป้อนความรู้ให้กับนักเรียนเนี่ย ตอนนี้กำลังถูกท้าทายอย่างหนักเลย เพราะในโลกยุคใหม่เนี่ย การมีความรู้เฉยๆอาจจะไม่พอแล้ว แต่ความสามารถในการเรียนรู้แล้วก็การปรับตัวต่างหากที่เป็นทักษะสำคัญที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จ และจากการเปลี่ยนแปลงนี้เองครับ ที่นำเราไปสู่หัวใจสำคัญของเรื่องในวันนี้ ก็คือการพลิกบทบาทของครูผู้สอน จากแค่คนส่งสาร ไปสู่การเป็นผู้ออกแบบประสบการณ์การเรียนรู้ที่มันน่าตื่นเต้น แล้วก็ท้าทายกว่าเดิมมากๆ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยบทบาทหลักๆ ก็คือการเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ที่เน้นการบรรยายหน้าชั้นเรียนเป็นหลักใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้บทบาทของครูได้เปลี่ยนไปแล้วครับ สู่การเป็นผู้ออกแบบประสบการณ์การเรียนรู้ที่ต้องคิดค้นกิจกรรมที่หลากหลาย สร้างสรรค์สื่อการสอนที่น่าสนใจ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มที่เลย นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนคำเรียกนะ แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิด แล้วก็วิธีการทำงานทั้งหมดเลยทีเดียวครับ แล้วการจะเป็นผู้ออกแบบที่ดีได้เนี่ยมันต้องมีเครื่องมืออะไรมาช่วยบ้างล่ะ ในส่วนนี้เราจะมาลองเปิดคลังอาวุธของนักการศึกษายุคใหม่กันครับ ว่ามีอะไรบ้างที่จะช่วยให้เราสร้างสรรค์การเรียนรู้ที่แตกต่างไปจากเดิมได้ เครื่องมือดิจิตอลเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ของเล่นใหม่ๆนะครับ แต่มันคือประตูเลยประตูสู่โอกาสในการสร้างสรรค์การเรียนรู้ที่แตกต่างไปจากเดิม เราสามารถสร้างห้องเรียนเสมือนจริง ที่นักเรียนโต้ตอบกันได้แบบเรียลไทม์หรือว่าจะออกแบบเกมการศึกษาที่ช่วยให้นักเรียนเรียนรู้ได้สนุกขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นระบบ LMS ที่ช่วยจัดการเรียนการสอนให้เป็นระบบระเบียบ สื่อมัลติมีเดียที่ช่วยให้เนื้อหาน่าสนใจยิ่งขึ้น ห้องเรียนออนไลน์ที่ทลายข้อจำกัดเรื่องเวลาและสถานที่ หรือเครื่องมือต่างๆ ที่ช่วยสร้างการมีส่วนร่วม โห ทั้งหมดนี้คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลยนะครับ ที่จะช่วยให้นักการศึกษา สามารถสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่สมบูรณ์แบบ และก็ตอบโจทย์ความต้องการของผู้เรียนได้จริง ๆ แต่ว่านะครับหลังจากที่เราได้เห็นเครื่องมือมากมายแล้วเนี่ยคำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ เราจะใช้เครื่องมือเหล่านี้ยังไง ให้เกิดประโยชน์สูงสุดล่ะ ซึ่งคำตอบเนี่ยมันลึกซึ้งกว่าแค่การรู้จักวิธีใช้โปรแกรมนะ แต่มันคือการเข้าใจเป้าหมายที่แท้จริงของการนำเทคโนโลยีมาใช้กับการศึกษาต่างหาก ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีเครื่องมือที่ทันสมัยแค่ไหนนะ แต่อยู่ที่ว่าเราสามารถใช้เครื่องมือเหล่านั้น เพื่อสร้างสรรค์ประสบการณ์การเรียนรู้ที่มันทรงคุณค่า แล้วก็มีความหมายสำหรับผู้เรียนได้หรือเปล่า นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของการเป็นนักการศึกษายุคใหม่ ใช่เลยครับ การใช้เทคโนโลยีอย่างเข้าใจแล้วก็เต็มประสิทธิภาพต่างหากที่เป็นเป้าหมายสูงสุด เราต้องรู้จักเลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะกับวัย ความสนใจแล้วก็รูปแบบการเรียนรู้ของผู้เรียนแต่ละคน รวมถึงเนื้อหาที่เราจะสอนด้วย นี่แหละครับคือกุญแจสำคัญที่จะไขประตูสู่ความสำเร็จในการจัดการเรียนรู้ยุคดิจิทัล พอเราเปลี่ยนบทบาทไปแล้วมีเครื่องมือใหม่ๆ เข้ามาช่วยเสริมทัพแล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วตัวเราล่ะ ในฐานะนักการศึกษาต้องพัฒนาทักษะอะไรบ้าง เพื่อให้พร้อมรับมือกับความท้าทายในยุคดิจิทัลนี้ และนี่ก็คือ 4 ทักษะสำคัญที่เป็นเหมือนผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยครับ ทั้งการคิดสร้างสรรค์เพื่อออกแบบการเรียนรู้ที่แปลกใหม่ การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกัน การวิเคราะห์เพื่อเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสมกับสถานการณ์ แล้วก็ความสามารถในการบูรณาการเทคโนโลยีเข้ากับการสอนอย่างลงตัวและเป็นธรรมชาติที่สุด การเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะดูท้าทายนะครับ แต่มันคือการเดินทางที่จำเป็นและน่าตื่นเต้นมากๆ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับผู้เรียนสำหรับโลกอนาคต และเพื่อก้าวสู่การเป็นครูและนักการศึกษายุคดิจิทัลอย่างเต็มภาคภูมิ ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนรู้ และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ไปด้วยกันนะครับ